สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมคือเก่านายต้นกล้ามาอีกแล้วนะครับมื้อนี้เอาวัวงามมาให้พี่น้องรับชม เป็นวัวโคมแม่ลูกงามๆแม่โทนเหลืองแดงให้ลูกแดงจัดจ้านดีครับนี่ไอ้ลูกของไอ้หนุ่มซีไลโอ้ไม่ใช่ครับ CY ครับผมโอ้งามพอสมควรครับการแจกลูกนะครับซื้อ2ตัวได้3ชีวิตครับพี่น้องครับซื้อ2ตัวได้3ชีวิต นะครับโอ้ให้ลูกงดงามพอสมควรนะครับไอ้หนุ่มน้อยตัวนี้นะครับแจกลูกตัวแรก แม่เขาแจกลูกตัวแรกเป็นตัวผู้นะครับพี่น้องครับตัวที่2เนี่ยบ่ท่านหูครับว่าเป็นผู้คือแม่นะครับแต่หูแต่ว่าตอนนี้ผสม เจ้าซาโลเล่เลือดร้อยนะครับเพราะว่าทางเจ้าของเก่าเพิ่นเนี่ยห่วงเรื่อง ผิวนะครับกล้ามเนื้อนะครับ แม่เขาบ่หนาปานใดก็เลยพาเราโดยการใส่ซาโลเล่เลือดร้อยนะครับ เพิ่นว่าลูกออกมาบัดนี้เด่นแท้เพิ่นว่าเรื่องกล้ามเนื้อนะครับเรื่องโครงสร้างเนี่ยได้แม่อยู่แล้ว ลองเบิ่งครับพี่น้องครับวัวคู่นี้วัวโคมนี้เปิดราคา 95,000 บาท 95,000 บาทบริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยสนอกสนใจโทรมาสอบถามนะครับ0644867066ครับพี่น้องครับ0644867066เบอร์นี้ติดต่อ24ชั่วโมงครับพี่น้องครับบริการรับส่งทั่วประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ส่วนแมวของเขาเนี่ยเป็นงัวซีเต้านมนะครับก็มีปัญหาเรื่องหนึ่งก็คือเล็บนะครับผมก็ว่า มันก็บ่มีปัญหานะตอนยามก็ยามปกติครับพี่น้องครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าเล็บหน้าสองขาหน้าเนี่ย มันจะไขว้กันหน่อยนึงแต่ว่ายางก็บ่มีขยะขยะนะครับเดินปกติครับพี่น้องครับ เป็นวัวลูกกระทบโครงสร้างใหญ่ดีนะครับนะเอาไปขุนนะครับนะเอาไปเลี้ยงเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับการแจกลูกนะครับก็งามพอสมควรครับพี่น้อง สวยงามพอสมควรนะครับ ให้ลูกดี นะครับพี่น้องสนใจโทรมาสอบถาม0644867066บริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยกิโลละ15บาทเปิดราคา 95,000 บาทรับไปเลยครับพี่น้องครับนะครับสวยจริงๆสวยจริงๆนะครับแม่เขาลูกกระทบนะครับตอนนี้นายต้นกล้านะครับ บริการรับส่งทั่วประเทศไทยนะครับเดี๋ยวใบเบิ้งใบผสมเพิ่นกันแล้วกันครับพี่น้องครับเบิ้งใบผสมเพิ่นเด้อเดี๋ยวผมแพนกล่องไปให้เบิ้งครับเป็นใบผสมเจ้าซาโลเล่เลือดร้อยกำหนดคลอด วันที่ไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าเดือนกุมภาพันธ์64ในกินน่องแท้แน่นอนครับพี่น้องครับเนี่ย ใบผสมนะครับ นี่ซาโลเล่เลือดร้อยนะครับ มีใบมีหลอดครบ ใส่ได้พอสมควรครับเรื่องการแจกลูกของเขานะครับผมว่าเด็ดดวงพอสมควรนะครับเนี่ยสวยงามนะครับสวยงามตอนนี้นายต้นกล้าบริการบ่ว่าสิเป็นการขนย้ายวัวกิโลละ15 บาทนะครับแล้วก็การ ส่งข้าวโพดนะครับ รับส่งข้าวโพด พี่น้องอยากได้ข้าวโพด100 ถุงโทรสั่งนายต้นกล้าได้เลยไปส่งฮอดนะครับฮอดคอก เนี่ยเบิ่งโครงสร้างดีๆครับพี่น้องครับ เปิดราคา 95,000 บาทบริการรับส่งทั่วประเทศไทยบวกค่าจัดส่งกิโลละ15 บาท นะครับ โครงสร้างดีนะครับแม่เขา การแจกลูกสวยงามพอสมควรพี่น้องสนอกสนใจโทรมาสอบถามย้ำเบอร์โทรอีกสักหนึ่งรอบครับ 0644867066 นะครับให้เร็วพี่น้องให้เร็วนะครับ สวยงาม ซื้อ2ได้3นะครับซื้อ2ตัวได้3ชีวิต สนอกสนใจโทรมาสอบถามตามเบอร์ข้างต้นสำหรับคลิปนี้ยาวพอสมควรครับ อำลาพาจากพี่จากน้องสวัสดีครับ